คนที่มี เอ่อเหตุผลก็จะสามารถพอเดาได้ว่าเฮ้ยเราทำประมาณนี้ชีวิตเราต่อไปจะเป็นอย่างไร
อ๋อ ควรหรือไม่ควร
แต่ ใช่แต่คนที่ไม่มีเหตุผลเลยไม่มีหลักเหตุผลเลยไม่เข้าใจเรื่องเหตุและผลเลยจะกลายเป็นว่าเขาไม่รู้เลยว่าในอนาคตชีวิตของเขาเนี่ย จะจะไปในแง่ไหนเราพูดเหมือนกับมีเด็กอะนะครับ
ครับ
ตัวเล็กๆกำลังตั้งไข่เลยกำลังจะยืนงั้นจะต้องมีขาสองขาเพื่อความมั่นคง
ครับ
เงื่อนไขสองข้างก็คือว่าอันหนึ่งคือเงื่อนไขทางด้านความรู้
ความรู้ ครับ
อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเงื่อนไขทางด้านคุณธรรม
คุณธรรม
ตัวของเขาก็คือ เหตุผล
เหตุผล
นะครับ
ครับ
ถ้าเขาจะมีเหตุผลเนี่ยถ้าเขามีแค่ด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้สมมติว่าเขามีเหตุผลและเขามีแค่เรื่องของความรู้ทางด้านวิชาการ
ครับ
เวลาที่เขาจะพูดว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ย
เหตุผลด้านเดียว
ด้านเดียวเลยไม่มีแล้วด้านคุณธรรม
ครับ
เราไม่อยากให้เด็กคนนี้เติบโตขึ้นมาแค่มีระบบ mindset หรือว่าระบบความคิดที่มีเหตุผลแค่หนึ่งด้านเราก็ต้องมีทั้งสองใช่ไหมครับงั้นเรื่องความที่เรามีเหตุผลเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
เรามีความสุขยังไง ความสุขจากการที่มีเหตุผลนะครับ
เหตุผล
กับการที่ เอ่อไม่มีเหตุผลเลยนะในมุมมองของการที่มี เหตุผลเนี่ยเราสามารถที่จะรู้แหละว่าอ๋อที่เราทำณปัจจุบันนะ เราจะทำสิ่งนี้แล้วในอนาคตจะเป็นยังไงคนที่มี เหตุผลก็จะสามารถพอเดาได้ว่าเฮ้ยเราทำประมาณนี้ชีวิตเราต่อไปจะเป็นอย่างไร
อ๋อ ควรหรือไม่ควร
แต่ ใช่แต่คนที่ไม่มีเหตุผลเลยไม่มีหลักเหตุผลเลยไม่เข้าใจเรื่องเหตุและผลเลยจะกลายเป็นว่าเขาไม่รู้เลยว่าในอนาคตชีวิตของเขาเนี่ย จะจะไปในแง่ไหนมันก็จะมีความกังวลบ้างมีความ ตัดพ้อชีวิตบ้าง แต่ถ้าเกิดคนที่มีเหตุผลเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อถ้าถ้าในอนาคตนะเราอยากเรียนจบ ปัจจุบันเราต้อง
อืม ตั้งใจเรียน
แต่จะเรียนมันเป็นเหตุเป็นผลอยู่แล้วครับ
เป็นเหตุและผล
เราอยากจะมีคู่ชีวิตที่ดี แสดงว่าปัจจุบันเราก็ต้องเป็นคู่ชีวิตที่ดีเหมือนกัน
ที่ดีพร้อมครับ
ใช่เพราะว่า ถ้าเราเจอคนที่ดีเราก็สามารถที่ดูแลซึ่งกันและกันได้
อืม
สมมุตินะเราเจอคนที่ดีแต่ตัวเราอะ
ครับ
ไม่โอเค
ไม่โอเค <chuckles>
<laughs> ว่าโดยที่หลักเหตุและผล
อืม
เราเดาได้ว่าตัวเราเองแหละจะไปทำให้เขาเสียใจและสุดท้ายก็จะเกิดปัญหาอยู่ดี
ครับ ครับ
เพราะว่านี่คือหลักเหตุและผล
เหตุผล
คนที่มีเหตุผลก็จะเป็นคนที่มีความสุข
ความสุข อือ
ในระดับหนึ่ง
ครับ
งั้นความสุขจากการที่มีเหตุผลต่างจากคนที่ไม่มีเหตุผลประมาณนี้ยกเป็นตัวอย่างนะครับครับการนี้ใช้ในชีวิตจริงด้วยอย่างหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเราก็สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าการที่มีเหตุผล
อืมอืม ครับ อ๋อ ครับ
ประกอบลงมาแล้วมีทั้งองค์ความรู้ทางวิชาการแล้วก็ด้านคุณธรรม
ครับ อืม
สามารถคนเนี้ยมีมีมุมมองของหลักเหตุและผลที่ครบถ้วนและ
มุมมองครับ อืม
ทั้งด้านวิชาการแล้วก็ด้านคุณธรรมใช่เราพอเดาได้ว่าวิถีชีวิตจะเป็นอย่างไรงั้นคนที่ดำเนินตามหลักนี้
คุณธรรม ครับ
นะครับ มีโอกาสที่มีความสุขแบบยั่งยืน
แบบยั่งยืน
ได้อ่ะแต่ยังพูดไม่จบนะครับยังขาดอีกสองห่วง
ครับ ครับอีกสองห่วงนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะพูดในคลิปต่อไปครับ
คลิปต่อไปนะครับ
ครับ ความคิดเห็นดีๆ มักมีอยู่ในคอมเมนต์นะครับ
ร่วมแบ่งปันความสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้พวกเราได้เห็นประโยชน์ในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ